สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เครื่องนี้เป็น ไอโฟน สิบสอง ของคุณ supachai นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด ลูกค้าแจ้งว่าให้เปลี่ยนหน้าจอกับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอสีจอเพี้ยนนะครับ จอดำ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่แบตหมดเร็วนะครับ แบตหมดเร็ว ลูกค้าก็เลยให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปด้วยเลยนะครับ เครื่องนี้เป็นจอกับแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเช็คสภาพเครื่องก่อนส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ดูที่หน้าจอ หน้าจอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กดได้นะครับ เนี่ยเลื่อนขึ้นได้นะครับ เลื่อนลงได้นะครับ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เพิ่มแสงลดแสงนะครับ นี่ ได้เลย เพิ่มแสงลดแสงนะครับ กดหน้าจอ กดได้นะครับ ปุ่ม Active Touch นะครับ ก็วนไปทั่วหน้าจอเลย เช็คระบบสัมผัสนะครับ เนี่ยด้านซ้ายด้านบน ด้านขวา ด้านล่างตรงกลาง หน้าจอที่เปลี่ยนสัมผัสได้นะครับ ดู หน้าจอ โอเค ต่อไปนะครับ เช็คการทำงานของเครื่อง ตอนนี้ใส่ซิมของทางร้านอยู่นะครับ ซิม ดี แท็ก ขึ้นสามขีดแล้วก็ Wi-Fi ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ จะได้ทดสอบแป๊บหนึ่ง เอาใส่ชาร์จก่อน ทดสอบนะครับ เสียบชาร์จ ไฟเข้านะครับ อลองเสียบชาร์จอีกทีหนึ่ง ไฟเข้านะครับ โอเค ทดสอบปุ่มกดครับ นี่ปุ่มลดเสียง กดได้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้นะครับ ปุ่มสั่น นี่ครับ เปิดปิดโหมดสั่น กดได้นะครับ ทดสอบการโทร หนึ่งห้าศูนย์หก นี่เบอร์โทรฟรี เปิดลำโพงครับ อันนี้ลำโพงด้านล่าง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
ได้นะครับ นี่ลำโพงด้านบนนะ
สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง เอส หรือลิงก์หรือขอแอดไลน์ส่วนตัว โปรดระวัง
ได้ยินนะครับ เซ็นเซอร์ข้างบน แนบหู ใช้งานได้นะครับ ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อน โอเค ต่อไปนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง นี้เป็นกล้องด้านหลัง เลื่อนลายนิ้วมือนะครับ อ่ะ โอเค ทดสอบกล้องหลัง อันนี้ถ่ายกล้องตัวธรรมดา อันนี้จะเป็นกล้องมุมกว้าง ทดสอบทดสอบ อันนี้จะเป็นกล้องตัวคูณตัวตัวซูม อ่า ใช้งานได้นะครับ ลองดู สอบกล้องหลัง อันนี้ถ่ายกล้องตัวธรรมดา อันนี้จะเป็นกล้องมุมกว้าง ทดสอบทดสอบ อันนี้จะเป็นกล้องตัวคูณตัวตัวซูม ใช้งานได้นะครับ กล้องหลังกับไมโครโฟนใช้ได้นะครับ อันนี้มาลองกล้องหน้า นี่ทดสอบกล้องหน้านะครับ กล้องด้านหน้า วิดีโอ แล้วก็ทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค กล้องหน้านะครับ กล้องด้านหน้า วิดีโอ แล้วก็ทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบสแกนหน้าครับ สแกนหน้า ตัวสแกนหน้านี้ผมลบของลูกค้าออกนะครับ เพราะว่ามันต้องลบออกก่อน ไม่งั้นจะทดสอบสแกนหน้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ไปตั้งสแกนหน้าใหม่ได้เลยนะครับ ตั้งสแกนหน้าแบบปกติเลย นี่ผมทดสอบนะ นี่สแกนได้นะครับ ยกเลิกไป ลองอีกทีหนึ่งครับ ตั้งค่าสแกนหน้าสแกนได้นะครับ นี้ผมยกเลิกนะ เดี๋ยวลูกค้าไปตั้งเองได้เลย แล้วก็ต่อไปครับ แฟลชไฟฉาย แฟลชไฟฉายใช้งานได้นะครับ Wi-Fi กับ Bluetooth ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนด้านล่างนะครับ ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟนด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม ไมโครโฟน ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟนด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม ไมโครโฟน ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเคครับ ใช้งานได้นะครับ ก็แฟลช Wi-Fi บลูทูธ อัดซิม ชาร์จไฟ ทดสอบหมดแล้วนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสแกนหน้าลำโพงบน ลำโพงล่างกล้องหน้าปุ่มนะครับ ปุ่มล็อก ปุ่มต่างๆ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดู ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณมากครับ